สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันที่6 กันยายน 2567 ครับเพื่อน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว มาคุย กันเรื่องการตัดแต่งกิ่งของฝรั่งนะ กับผมครับไนโก้สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงครับ คือ การตัดแต่งกิ่งฝรั่งมันแล้วแต่สวนนะวิธีการ แต่หลักๆของการตัดกิ่งมันมีไม่กี่แบบหรอก อย่างเช่น ตัดกิ่งอย่างนี้ นะครับ ตัดกิ่งเสร็จแล้วเราก็รูดใบนะหนึ่งอีกแบบหนึ่งแบบที่สองคือหนึ่งการโน้มกิ่ง โน้มเขากิ่งเขาเลย อย่างเช่นกิ่งเขาเป็นอย่างนี้เราก็โน้มกิ่งเขางี้ โน้มกิ่งเขาลงมางี้ให้เขางองี้ แล้วก็รูดใบนะ หรือไม่คือบางคนก็คือตัดเฉยๆ แล้วก็ไม่รูดใบอย่างผมอ่ะ ผมเน้นตัดเฉยๆ ก็คือ จากโคนนะครับเพื่อนๆเห็นไหม จากโคนกิ่งเนี่ย จากโคนกิ่งนะเอามาประมาณ 5-6 ตาแล้วตัดเลย แล้วเราไม่เอาใบออก เนี่ยอย่างเงี้ย 5 6 7 ใบเนี่ยหรือไม่ก็คือดู สีของเขาก็ได้เนี่ยสีอย่างเงี้ยตัดเลย ผมตัดเขาเลยนะแล้วแต่ ผมจะไม่ดิดใบออกนะ เนี่ยผมเน้นคือไม่ต้องผมไม่นับคู่ใบผมเน้นเรื่องข้อความสีนะ ผมก็ตัดออกเน้นปุ๊บตัด ดูสีเขาตัด ดูสีเขาตัด เหตุผลที่ผมไม่ริดใบนะผม คือเรื่องของเรื่องคือผมจะ ห่อฝรั่งในเชิงที่ผมใช้ถุงใส ผมไม่ใช้ถุงขาวขุ่นแบบหลายๆส่วนที่ใช้กันเพราะ ผมอยากให้ใบเขามีเยอะๆเพื่อ ใช้ในการบังแดดให้เขา ผมก็เลยไม่ริดใบ เดี๋ยวเขาก็แตกออกมางี้ปุ๊บเนี่ยแตกออกมาปุ๊บเนี่ยแตกออกมาปุ๊บเขาก็จะเป็นประมาณนี้แตกออกมาปุ๊บเขาก็มีลูก ใบเขาเยอะเขามันก็ช่วยบังลูกให้เขาในตัว เนี่ยมันก็เชิงเป็นเชิงประมาณนี้ เนี่ยใบบังลูกนะ แต่ถ้าเกิดมันแตกมาแล้วไม่บังเราก็ต้องมาหากระดาษบังอีกทีนึง บังแดด อย่างเช่นกรณีนี้เพื่อนให้ดู เนี่ยอันนี้คือผมตัดตอกันเลยแล้วเขาแตกใหม่มา คือถ้าเกิดมันแตกใหม่เงี้ยไหมเพื่อนเห็นไหมมันจะมีใบบังเลยแต่ถ้าเกิดเราตัด ในเชิงที่มัน แบบนี้เนี่ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีใบบังลูกไอ้พวกนี้ได้ แล้วก็การตัดแต่งกิ่งบางส่วนก็คือว่าบอกว่าหนึ่ง เขาเรียกอะไรบำรุงต้นให้สมบูรณ์แล้วก็ตัดแต่งแล้วผมไม่นะ คือด้วยเกษตรของผมนี่แหละสวนเกษตรผสมผสานพอเพียงไงคือผมไม่วอรี่นะ อันนี้เนี่ยชุดนี้ผมก็เพิ่งจะห่อเขา ส่วนที่ไหนมันไม่ออกอ่ะผมก็ตัดเลยผมไม่ได้มานั่งรอว่าเฮ้ย ต้องรอให้เขาพร้อมไม่ต้องเลย ตัดให้เขาให้แรนดอมอ่ะมันก็จะออกไปแรนดอมให้สำหรับผมเลย ชุดนั้นออกไปชุดนี้ก็ออกใหม่เนี่ย ตัดเลยครับเพื่อน คือผมจะให้เขาออกไปเรื่อยไง ไม่วอรี่เลยเพื่อน ไม่ต้องวอรี่กับมันว่ามันจะยังไง เนี่ย ไม่มีลูกใช่ไหม อันไหนไม่มีลูกตัดครับเพื่อนๆ อันไหนมีลูกเราก็ตัดออก เนี่ย คอใบเขาเป็นอย่างนี้ ตัดเลยครับ นี่นะเพื่อน ถ้ามีลูกเราไม่ต้องตัดนะกิ่งไหนมีลูก ไม่มีลูกตัดเลยเนี่ย เห็นไหม มันก็จะเป็นคอใบขาวๆออกน้ำตาลแล้วอันนี้มีลูกต้องตัด แต่เราตัดปลายได้นะเพื่อนเพราะอยากให้เขาอาหารไปเลี้ยงลูกที่เราห่อเนี่ยเราตัดช่วงนี้ได้ไปปลายเขาหน่อย ให้อาหารเขาเลี้ยงไม่ต้องมาเลี้ยงนี่อย่างเงี้ยเมื่อเห็นไหม เนี่ยเขาแตกคือเรื่องคือผมตัดตรงนี้แล้ว นี่ ผมตัดตรงนี้เขาแล้วเนี่ยเพื่อน ตัดแล้วเขาก็แตกออกมาบานเลย แล้วเผอิญบางกิ่งมันไม่มีลูกเนี่ยแต่มันกิ่งมันพร้อมจะมีลูกแล้วแต่เขาไม่มีลูกผมก็ตัดเลย เนี่ยเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่มา ก็ลุ้นเขาว่าเขาให้เขามีลูกเพื่อนๆเท่านั้นเองไม่เป็นไรดูกิ่งนี้เนี่ยเพื่อนใหญ่ไหมใหญ่มากเลย ตัดเลยครับแตกนี่ไม่ต้องสนใจเพื่อนๆคือมันอาจจะเสียดายอยู่เนี่ยเพื่อนดูดิ แตกแบบสวยเลย คือถึงถ้าเราไว้เนี่ยไว้เนี่ยปุ๊บเขามีลูกมันหัก เอาโคนเลยให้เขาแตกใหม่คือให้เขาแตกใหม่อย่างนี้มาให้แตกใหม่อย่างนี้มาเขาจะมีลูก ตัดนี่เลยครับเพื่อน ใหญ่นะใช่ไหมนี่ ตัดเลยครับเพื่อน เดี๋ยวเขาก็แตกเนี่ยซ้ายขวา แตกซ้ายขวาเหมือนกรณีนี้แตกซ้ายขวาเขาก็จะมีลูกมาเลยหรือเขาอาจจะไม่ติดลูกมาก็ได้แล้วแต่เขา เราไม่ว่าอะไร คืออันนี้คือผมก็คือมาตัด หลังจากที่ผมห่อเขาแล้ว บางชุดอ่ะมันไม่มีลูกไง เราต้องตัดออกเพราะมันไว้ก็สูงว่าเปล่าเนี่ย ตัดเลยครับ มันสูงว่าเปล่าเพื่อน สูงแล้วไม่มีประโยชน์ด้วย ตัดใหม่ก็ให้เขามีลูกดีกว่า ให้เขาแตกใหม่แล้วก็ ให้เขามีลูกใหม่ ลองไล่เช็คดูอะกิ่งไหนที่มันแบบ เขาเรียกกิ่งสวย แต่ลูกไม่ติดลูกไม่ออกก็จัดการเลยครับเพื่อนเนี่ยชุดเนี้ยโอ้โหสวยๆกันเลยเพื่อนดูกิ่งดิ ตัดไปแล้วเขาปรากฏว่าไม่ติดลูก ไม่ติดลูกใช่ไหม ตัดใหม่ครับให้เขาแตกใหม่ ให้เขาแตกอีกรอบนึง รอบนี้ไม่มีลูกไม่เป็นไร รอบหน้าเขาว่าใหม่ ตัดให้หมด คือ ผมไม่รู้นะแต่ละสวนเขาตัดยังไงแต่ถ้าเกิดอย่างสวนที่เขาทำเชิงธุรกิจโดยตรงอ่ะ เขาอาจจะทำพร้อมๆกันทีเดียวเลยแต่สำหรับผมอ่ะ ผมไม่ใช่เชิงธุรกิจโดยตรงไง ผมก็คือ ทำด้วย ทำด้วยไม่ทำทำมั่งไม่ทำมั่งอะเรื่อง นั้นผมจะ <coughs> ไม่ worry ผมก็จะ random เขาไป random เขาคือหนึ่งเขาก็จะมีลูกไปเรื่อยๆไม่ได้ออกลูกแบบว่าเขาเรียกไม่ได้ออกลูกครั้งเดียวแล้วก็คือจบ แล้วก็ทำใหม่ ของผมก็คือผมก็ให้เขาออกแบบ ไปเรื่อยๆอ่ะ เราก็จะมีฝรั่งกินตลอดเวลา เนี่ยกิ่งเนี้ยสวยๆเนี่ยด้วยแต่ไม่มีลูกตัดครับ นี่มีลูกใช่ไหมตัด มีลูกใช่ไหมตัด นี่เองเพื่อน อันไหนมีลูกเราเก็บไว้ให้ใบเขาเลี้ยงลูกนี่ไม่มีลูกตัด เกะกะเอาด้วยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย คือบางชุดมันมีลูกไงเนี่ย ลูกเขาเยอะเลยเห็นไหม เนี่ยกิ่งนี้สวยนะแต่ว่ายาวยาวและใหญ่สูงมากเลย ตัดเขาหน่อย ตัดปลายครับไม่เป็นไรครับตัดปลายเขาหน่อย มันคืออาหารไปเลี้ยงเนี่ยกิ่งเนี้ยกิ่งนี้มีลูกนะเห็นไหมเห็นแล้วมีลูกใช่ไหมห่อแล้ว ตัดปลายเขาหน่อย เนี่ยกิ่งเนี้ยมีลูก ลูกไหม อ๋อไม่มีลูกครับ ไม่มีลูกก็ตัดโคนเลยครับ อันนี้ก็มีลูกตัด เนี่ยอันนี้มีลูกใช่ไหมเพื่อนเนี่ยเห็นไหม มีลูก แต่ปลายเขายาวมากเลยตัดเลยครับ เอาใบไว้พอประมาณ เนี่ยก็มีลูกเหมือนกันนี่มีลูกใช่ไหม ตัดใบหน่อยนึง มีลูกใช่ไหมตัดใบนิดนึง ตัดยอดทิ้งอ่ะเพียงตัดใบตัดยอดทิ้ง อันนี้ไม่มีลูก ตัด ให้เขาสร้าง แตกตายอดมาใหม่เนี่ยกิ่งเนี้ยแก่นะแต่ไม่มีลูก ตัดเลยครับ อย่างนี้อ่ะ กิ่งนี้เหมือนกัน สวยกิ่งใหญ่แต่ไม่มีลูกตัด ไม่ได้โฟกัสนะเพื่อนว่ามันต้องเป๊ะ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  ผมก็เอาแค่ความรู้สึกเราอะ ว่าเท่าไหร่เท่านั้น อันนี้เป็น ซิโกปาล่านะฝรั่งแตงโมเนี่ยกิ่งนี้มันห้อยเห็นไหมเพื่อนตัดทิ้งไปเลย นะ มีลูกไหม ไม่มีลูกก็ตัด เกะกะด้วยเพื่อนเนี่ย คือมันก็เป็นการเรียก เป็นการ เล็มกิ่งไหนที่มันไม่ต้องการในตัวคือแต่บางส่วนเขาจะแบบเขาเรียกอะไร ทำเป็น เรียกทำเป็นแบบ เป็นล็อตล็อตล็อตอ่ะเขาก็จะทำเป็นจริงเป็นจังอ่ะเขาก็ทำอีกแบบหนึ่งแต่ผมก็จะทำอีกแบบหนึ่งผมก็ทำประมาณเนี้ยเนี่ย กิ่งใหญ่เบ้อเร่อเลย สูงเกินไป ตัดครับ เนี่ยเพื่อนดูดิ สวยเชียวตัด นี่มันสวยเชียวแต่ไม่มีลูกตัด กิ่งสวยครับแต่ไม่มีลูกเพื่อนเสียดายไหม เนี่ย เห็นปะ กิ่งสวย เอิญเขามีลูกนึง อันนี้ก็ตัดปลายๆหน่อยเดียว เดี๋ยวค่อยตัดอีกรอบนึงรอบนี้คือตัดให้เขาเผื่อเลี้ยงลูกแต่กิ่งเนี้ยดูเพื่อน กิ่งเขาสวยไหมใหญ่สวย ออกนี่เลย เนี่ยสวยเชียวแต่ลูกไม่ติดใช่ไหม ลูกไม่ติดก็ตัดครับ เนี่ย 3-4 กิ่งเนี่ยเพื่อนดูดิ ตัดตรงนี้เข้าไปเพื่อนเนี่ยเอาตัดนี้ปุ๊บแตกมา1 2 3 4ไม่มีลูกเลย ตัด1ตัด2ตัด3แล้วก็ตัด4นี้ไม่มีลูกใช่ไหมตัด เนี่ยเห็นไหม ก็คือประมาณนะครับมันก็อาจจะประมาณนี้กี่คู่ใบ1 2 3 4คู่ใบ 4คู่ใบ3คู่ใบ4คู่ใบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ เราครับ แต่ประมาณคือเห็นที่ในนั้นเขาบอก3คู่ใบหรือ4คู่ใบ เนี่ยเพื่อนดูดิ อันนี้เป็นฝรั่ง กิมจูเพื่อนดูเดี๋ยวมันแตกมา คือต้นนี้ เนี่ยเห็นไหมเราตัดเข้าตรงนี้แตกมาแทนที่มันจะมีลูกมาด้วยไม่มี อาจจะเป็นเพราะหนึ่งเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเขาด้วยล่ะ คือผมธรรมชาติไง <laughs> ธรรมชาติมากอ่ะปุ๋ยใส่เขาน้อยมากเพื่อน ถ้าเป็นไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เขาเลยอ่ะเรื่อง น้อยมากผมจะใส่ปุ๋ยให้เขา เนี่ยไม่สวยแต่มันก็งามมันงามมันงามมากเลยเพื่อน งามเหลือเกิน เนี่ยดูเพื่อนดูโครงสร้างเขาดูเขาแตก นี่คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ <sighs> เนี่ยฝรั่งของฝรั่งคิวบัตล่าเป็นอย่างเงี้ย เขางามมากเลยคิวบัตล่ามันจะงามมากกว่า หลายสายพันธุ์ แต่ถ้าเกิดกิ่งไหนมันบังแดดอ่ะก็เก็บไว้ใบบางกิ่งบังไว้แดดไว้อย่างเช่นตรงนี้ครับเพื่อนๆดูดิ เนี่ย ผมห่อแบบไม่ได้กระดาษใช่ไหมแต่เนี่ยใบเขาบังแดดอยู่ก็เก็บไว้ก็ออกยอดๆหน่อยเดียว อันนี้กิ่งนี้อยู่ล่างไม่เป็นไรไม่บังแดด ไม่มีลูกตัด หวังลูกรอบหน้าครับ เดี๋ยวรอบนี้เขาแก่รอบหน้าเขาก็ เนี่ยพอตัดเนี้ยปุ๊บประมาณ15วันเขาแตกหน่อใหม่ยอดใหม่มาเลยเพื่อน แตกมาปุ๊บเขาก็จะมี มีดอกบ้างไม่มีดอกบ้างแล้วแต่เขา แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้เขามีดอกชัวร์ๆก็ใส่ปุ๋ยเขาก่อนเลยแต่เผอิญเราไม่ได้ทำเชิงอย่างนั้นนะเพื่อน เชิงนั้นหมายความว่าอะไรคือถ้าเกิดบางคนที่เขาทำแบบ เนี่ยกิ่งสวยเลย ที่เขาทำแบบเป็นเชิงธุรกิจอ่ะ เขาก็ต้องแบบหนึ่งเขาก็ใส่ปุ๋ย เพื่ออาหารให้เร่งอาหารให้เขาอ่ะเพื่อน ก็เข้าใจครับมันก็ต้องใส่ปุ๋ยให้เขาเนี่ยกิ่งสวย กิ่งสวยตัด ไม่จำเป็นต้องเสมอไป ทิ้งเหลือเขาไว้บ้างก็ได้ เนี่ยเรียบร้อย มันก็จะประมาณนี้เพื่อน ตัดบ้างอะไรบ้าง ดู เขาเรียก ดูความน่าจะเป็นอะลองดู เหมือนกิ่งก็ต้องตัดนะเนี่ยเพื่อนเห็นไหม สูงเพื่อนเลย เพื่อนเห็นไหมนะผมตัดถึงไหม ตัดแล้วกันเพื่อน อย่างสวยอะเพื่อนเห็นไหมกิ่งอย่างสวยแต่ไม่มีลูกเลยอะเพื่อน สวยนะใช่ไหม สวยใช่ไหม อย่างสวยแต่ไม่มีลูกเนี่ยกิ่งอย่างใหญ่เลย เอาไว้ก็ สูงครับมันสูงไปเรื่อยๆเลยสูงเป๊ะเลย นี่ก็ถือว่าสูงนะเนี่ย แต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดเพื่อนกิ่งไว้กิ่งใหญ่ๆก็ได้ไว้ใหญ่แล้วก็โน้มเอานะ โน้มเขาลงมา โน้มกิ่งให้เขามาอย่างถ้าเกิดเราไว้เอาไว้กิ่งใหญ่ไว้อย่างเงี้ยนะกิ่งใหญ่อย่างเงี้ยเพื่อนเห็นไหม แล้วก็โน้มเขาเลย แต่มันก็ นี่บอกอ่ะมันมีเยอะเพื่อน ตัดบ้างก็ได้ โอ้ยอันนี้มันมีลูกอยู่ข้างล่างด้วย เอานี้เดียว ให้เขาไปอาหารให้อาหารไปเลี้ยงไปให้ใบสะสมอาหารไปเลี้ยงลูกเขาบ้าง แหมลูกเขาโดนแดดลากกิ่งมาบังแดดนะ มันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องแดดด้วยครับ คือแล้วแต่สวนนะ บางสวนเขา ใช้ถุงที่สำเร็จที่บอกอะครับที่บอกเคยบอกครับว่าถุงที่มันสำเร็จมันจะบังแดดได้ เขาก็ไม่วอรี่อะไรใบน้อยใบเนยก็ไม่เป็นไร อย่างต้นนี้ ผมหนักใจมากก็ไม่หนักใจเท่าไหร่คือแต่ว่า เขาเรียกปัญหาของเขาอะผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร ฝรั่งเนี่ยต้นนี้ เป็นฝรั่งผมซื้อนะ คือลูกเขาออกอะเพื่อนๆดูดิเขาออกลูกนะ แต่เขาไม่ค่อยติดอะผมไม่เข้าใจหรือว่าเราให้อาหารเขาไม่พอมั้งนะ แต่ไม่เป็นไรผมก็เอาเท่าที่ได้เนี่ยดูดิเพื่อนดูเขาแตกยอดมา ยังสวยเลยอะเพื่อนเห็นไหม แต่อย่างเงี้ยแตกยอดมาอย่างเงี้ยเพื่อนดูนะอย่างสวยป่ะสวยไหม แต่มันไม่มีลูกอะ เพื่ออะไรอะเนี่ย สวยๆเลยกิ่งเขาโอ้โหแต่ลูกไม่ติดเลยติดลูกน้อยมาก แต่มันข่าวว่ามันไม่พอปุ๋ยพอหรือมันก็ไม่ใช่นะเพื่อนดูใบเขางามอย่างงามนะเพราะนั้นครับ ประเด็นนี้ก็นี่บอกครับนี่ไม่มีลูกไม่ติดใช่ไหมตัดครับเพื่อน เนี่ยตัดเลยครับ เนี่ยดูดิกิ่งยังสวยตัด แล้วแตกใหม่ หรืองามไปก็ไม่รู้ งามมากไปก็ไม่ติดเอ้ยไม่ออก ตัด ตัด ยอดอย่างสวย แต่ไม่มีลูก ตัดให้หมด รอรอบต่อไป ดูซิมันจะออกไหมเนี่ยกิ่งก็สวยแต่ลูกไม่มี ไม่เข้าใจ เพราะอะไร คืออันนี้ผมก็ไม่รู้นะ หรือใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้วงคลิปวิดีโอได้นะ คือผมอาจจะยังศึกษาเขาไม่มากพอก็ได้ ตัดอันนี้คือมันเหมือนก็เรียกอะไรแต่งกิ่งแต่งต้นไปในตัวด้วยกันเพื่อนๆ แต่งต้นแล้วก็หวังลูกเข้าไปในตัว เนี่ย ดูเนี่ยอย่างสวยเนี่ยมีลูกเดียวติดลูกนึง เยอะเกินออก โอเคพอ ก็ประมาณนี้เหลือ ยังเกินมีลูกเดียวติด ออกนี่ สวยมากเนี่ยดูต้นยังสวย ใบก็ไม่ใช่ว่ามันไม่งามมันงามนะเพื่อนดูดิไม่ใช่ไม่งามนะ แต่ลูกออกมามันไม่มี มันมีครับไม่มีมันมีลูกแต่มันออกมาไม่ติด อย่างว่าครับอย่างว่าแต่ว่าผมรู้สึกเลยเนี่ยขนาดกิมจูมันมีลูกอ่ะ มันงามมากไปก็ไม่รู้เนี่ยเพิ่งจะมีลูกรุ่นหลังเนี่ยแต่รุ่นแรกอย่างงามเนี่ยดูกิ่งเนี่ยยังสวยอะเพื่อน แต่ไม่มีลูกไม่ติดลูกไม่ใช่ไม่ติดไม่มีลูกมันไม่ติดลูก เนี่ยโหกิ่งยังสวย ดูกิ่งเพื่อนกิ่งไม่ใช่เล็กเล็กๆนะเพื่อนกิ่งยังสวยอะออกมา ตัดออกมาแล้วเขาแตกมาเนี่ยอย่างสวยทั้งเลยเนี่ยเพื่อนดู เนี่ย ตัดอย่างนี้ไปเห็นไหมตัดแล้วก็แตก มันตัดแล้วแตกนี่ก็ตัดเนี่ยตัดตรงนี้ไหมใหญ่ๆเงี้ยเขาแตกมาอย่างสวยเลย ไม่ติดลูก อย่างนั้นก็ นี่สิครับตัดครับ เนี่ยอย่างสวยใหญ่ๆ ไม่ใช่ไม่สวยนะสวยนะไม่มีลูก ถึงถ้าเมียเกิดเนี่ยมันเขาจะมีลูกตรงปลายเพื่ออะไรครับเดี๋ยวเขาก็หักกิ่งตัดเลย ให้เขาแบบแตกมันโคนเนี่ยให้แตกเงี้ยเพื่อนเนี่ยนี่ ถ้าแตกมาจะมีลูกไหมนี่มีลูกก็นี่เห็นไหมนี่ผมตัดไปก่อนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพอแตกปุ๊บเขามีลูกเลยอย่างเงี้ยโอเคเลย เนี่ยตัดอย่างเงี้ยออกเลย เมามันมากเลยตัด อย่างเงี้ย ผมก็ตัดมันเลยแหละ มันก็จะเป็นตอๆนี่เลยเพื่อน ผมไม่ริดใบนะเพื่อน แล้วแต่สูตรครับบางคนอาจจะริดใบผมไม่ริด ผมเอาเท่าไหร่เท่านั้น คือถ้าริดใบมันก็จะแหมผมตัดซะแล้ว มันไม่มีใบบังลูกนี้เลย เดี๋ยวไปหากระดาษมาห่อ เนี่ยมีลูกนึง ตัดครับนี่กิ่งใหญ่เลยเพื่อน ปันที่ก้อยอะกิ่งเขาไม่มีลูก โอ้ ไว้ทำไมอ่ะเพื่อน ไม่ต้องไว้ เนี่ย ไปเลย เดี๋ยวค่อยมาห่อ แรกจะไว้บางลูกไม่ต้องละ เนี่ย อย่างสวยกิ่งแต่ละกิ่ง ไม่ใช่กิ่งไม่สวยนะไม่งามมันงามหรือว่ามันงามไปก็ไม่รู้ ส่วนชุดนี้ผมห่อชุดก่อนๆดูเลย ลูกเขาใหญ่มากเลย อย่างเงี้ยลูกมันใหญ่แบบประมาณครึ่งโลได้แหละเพราะว่าหนึ่ง ต้นหนึ่งมีไม่กี่ลูก มันก็ใหญ่ครับลูกอย่างเงี้ย ตัดอย่างเดียว ไม่ต้องเกรงใจ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยเจอกันใหม่เดี๋ยวดูกัน ว่าเขาจะออกไหมโอ้ ลูกบานเลย <laughs> ตัดไปแล้ว แต่ว่าอย่างเงี้ยเนี่ย ผมตัดออกเนี่ยเพื่อนดูดิ มันมาออกอย่างเงี้ย ถ้าถามว่าปลายเงี้ยมันจะมีลูกแล้วมันจะไว้ลูกได้ยังไง มันต้องออกโคนเพื่อนเนี่ยมันต้องออกแบบเนี้ย คือความหมายคือการตัดกิ่งใช่ไหมเพื่อน ตัดให้อยู่โคนใช่ไหม เพื่อนดูนะ เห็นปะ ตัดให้อยู่โคนเนี่ยห่างออกมาสักคืบหนึ่งห่างกี่ใบ1 2 3 4ใบแล้วชุดนี้ออกมาแล้วเขามีดอก มาปุ๊บมันอยู่โคนนี่ไงเวลาลูกห้อยลงมาเนี่ยมันก็กิ่งมันจะไม่หักไง เนี่ยออกตรงนี้ปุ๊บเลยเนี่ยไหมออกมาเลยเนี่ยเห็นไหม กี่1 2เนี่ย2 1 2ใบแล้วออกลูกเลยเห็นไหม มันก็อยู่ประมาณเนี้ยใกล้ใกล้ใกล้กับกิ่งแม่เขาอ่ะ มันก็จะโอเคไงไม่ใช่แบบโหพี่เพื่อนเพื่อนดูกิ่งนี้เงี้ยมันยาวไหมแล้วมันออกปลายเงี้ย มันก็หักเลยกิ่งมันก็ไม่ไหวรับลูกไม่ไหวไง อย่างกิ่งพวกนี้เห็นไหมมีเยอะออกมาถ้าเกิดเขามีลูกเงี้ยตายเลยเนี่ยเพื่ออะไรอ่ะ แทนที่จะ ตัดโคนให้เขาออก ก็ไปอย่างนี้อย่างเงี้ยไม่ต้องออกลูกอย่างเงี้ยออกมาก็เราก็ไม่ต้องเอาไว้ครับ เนี่ยอย่างมาดูต้นเนี้ยอย่างฝรั่งเนี่ย กิมจูเนี่ยเพื่อนดูดิ ออกเข้าปลายเงี้ย ดูดิ จากโคนมายาวเป็นฟุต2 ฟุตเนี่ยออกมาปุ๊บลูกใหญ่ปุ๊บก็ห้อยอย่างเงี้ย มันไม่ได้ประโยชน์ไงมันต้องออกโคนอย่างนี้นี่เพื่อนเนี่ยแตกออกมาเห็นไหมแตกออกมาปุ๊บมันมีลูกเนี่ยอย่างเงี้ย ไงลูกเขาอยู่โคนกิ่งก็ ไม่หักอ่ะ กิ่งแข็งแรงอ่ะเพื่อน เนี่ยอย่างดูลูกที่เขาออกมาเนี่ยชุดเนี้ยที่ออกมาเพื่อนดูนะ เห็นปะ ก็ออกจากโคนกิ่งมา เนี่ยออกมาแค่1 2 3 3ใบก็มีลูกเนี่ยแล้วกิ่งมันก็ใหญ่ไงมันก็รับน้ำหนักได้ เนี่ย เท่านั้นเองหลักการมันเท่านั้นแหละเพื่อน เพราะนั้นไอ้ที่มันยาวๆเนี่ย ถึงเขาจะมีลูกในอนาคตมันก็ เขาเรียกมันก็ไม่ได้ รับน้ำหนักลูกไม่ไหวอ่ะเพราะฉะนั้นก็ตัดให้เขาแตกใหม่ดีกว่า เนี่ยตัดเนี่ยปุ๊บเขาแตกถ้าเกิดเขาแตกกู้ใบนี้หรือแตกนี้หรือแตกนี้ มันยังอยู่กิ่งไหมเพื่อนเห็นกิ่งไหมความแข็งแรงเขาเห็นปะอย่างเงี้ยอ่ะ เนี่ยแข็งแรงไหม รับน้ำหนักไหวไหมก็ไหวเนี่ย รับไหว เนี่ยตัดไปเลย คือเราเลือกตัดเหตุผลที่เราตัดไว้ 3-4 ใบเพราะอะไรหนึ่ง เพราะเราไม่ต้องการให้เขา มันยาวเกินไปแล้วพอยาวเกินไปปุ๊บอ่ะเขาไปออกลูกไป เนี่ยสมมติเราตัด เพื่อนดูนะ เดี๋ยวอยากให้เพื่อนดู <coughs> สมมติตัวนี้แล้วกัน กรณีกิ่งอย่างเงี้ยเพื่อนนะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะถ้าใครรู้แล้วก็เขาน่าจะเข้าใจความหมายครับผมอย่างกิ่งเนี้ยมันยาวประมาณสักเนี่ย1 เมตรเกือบเมตร กิ่งก็สวยไหม จริงๆอ่ะเราตัดตรงเนี้ย สมมติเราตัดปลายๆเขาเนี้ย เขาก็แตกเนี่ยเขาพร้อมแตกแล้วเพื่อนเห็นไหมเนี่ยตาเขาพร้อมจะแตกแล้ว งั้นเราตัดตรงนี้ได้ไหมได้ครับเพื่อนแต่เขาแตกออกมาเนี่ยเขามีลูกเนี่ย ได้ยังไงกิ่งมันก็ยาวมันก็จะโน้มหักใช่ไหม อย่างเงี้ย ไม่มีประโยชน์เลย